รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ตัวปัญหามันอยู่ข้างในครับ น้อยๆครับเห็นไหมครับ
สายไหนที่มีไฟมันก็จะขึ้นแดงๆเห็นไหม เนี่ยแดงๆแบบนี้
อ๋อ
จับแล้วช็อต เนี่ยคือเส้นไฟ อันไหนที่มันเป็นเส้น neutral มันจะไม่มีไฟ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้น
นิวตันนี่คืออะไร
คือเส้นถ้าเป็นอันนี้มันเป็นไฟ AC เนาะกระแสสลับ เป็นไฟบ้านไฟ
ไฟอะไรนะ
AC กระแสสลับไฟกระแสสลับไฟ AC
อ๋อแล้วมันมีไฟ KFC ไหม
ไฟ KFC มีครับไฟ KFC
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พอๆกันยังมื้อแลงเช่นเคยนะครับผมกับแซ่บมหาศาลนะครับ มื้อนี้ครับผมสีมาติดตั้งไฟนะครับผมบริเวณรอบข้างสวนหย่อมนะครับผมกับนายช่างนะครับ มาพอๆกันยามมื้อคืนครับผมช่วงนี้ครับยามมื้อเว้นกะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะครับผมการงาน นะครับผมกะอาศัยเฮ็ดยามมื้อแลงเอานี่แหละครับผมได้ซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นมื้อละเล็กมื้อละหน่อยไปครับเดี๋ยวนี้กะสวนกะได้ เครื่องแล้วล่ะเกินเครื่องแล้วก็ว่าได้นะครับผม สำเร็จแล้วนะครับเหลือติดไฟนะครับรอบข้างบริเวณนะครับนี่ครับทางเดินนะครับทางเดินสวนไปจนสุดเฮี้ยนเลยครับ นายช่างมาแล้วนายช่างบอกกับพี่กับน้องมึงดูมื้อนี้เฮ็ดจังไดแน่
สวัสดีครับ
พบเจอกันกลางคืนอย่างเดียวเลยพวกเราช่วงนี้
ครับผม วันนี้ก็มา
วันนี้ทำอะไรบ้าง
ติดไฟกัน
ติดไฟกัน
ติดไฟทางเดิน
ครับผม
แล้วก็ไฟส่องสวนด้วย
ครับ ติดไฟทางเดินแล้วก็ไฟส่องสวนตอนนี้สวนเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่นาย
สวนตอนนี้ได้ 90% แล้ว
90% เนาะ
ครับ 90% แล้วก็เหลือแค่ติดไฟ
ติดไฟเป็นไฟทางเดินโอ้โห
ทางเดิน
ถ้าติดเสร็จปุ๊บเสียบไฟปุ๊บเนี่ยพี่น้องพอเปิดสวิตช์ปั๊บนี่พี่น้องสิเห็นเลยครับนี่ครับทางเดินมันสิแจ้งสว่างเลยครับผมยังมาแรงครับ ตรงสวนเดี๋ยวที่มีไฟซองนะครับผมตอนนี้ไฟเราสั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ไฟสั่งมาเรียบร้อยแล้ว
ต้องขึ้นไปปิดสวิตช์ไฟข้างบนไหมพี่
ปิดครับปิดแต่เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนว่าสายไหนเป็น ไฟสายไหนเป็น neutral
นี่นะครับ
ทำไฟต้องไม่ประมาทนะครับต้องเช็ค ให้ดีสายไหนเป็นสายไฟสายไหนเป็นสาย neutral เดี๋ยวมันจะช็อตเอา สายไหนที่มีไฟมันจะขึ้นแดงๆเห็นไหม เนี่ยแดงๆแบบนี้
อ๋อ
จับแล้วช็อต เนี่ยคือเส้นไฟ อันไหนที่มันเป็นเส้น neutral มันจะไม่มีไฟ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้น
นิวตันนี่คืออะไร
คือเส้นถ้าเป็นอันนี้มันเป็นไฟ AC เนาะกระแสสลับ เป็นไฟบ้านไฟ
ไฟอะไรนะ
AC กระแสสลับไฟกระแสสลับไฟ AC
อ๋อแล้วมันมีไฟ KFC ไหม
มีครับไฟ KFC ไปปิด เบเกอร์ลง
เบเกอร์ผมจะรู้ได้ไงว่าผมต้องเอาไอ้คัทเอาท์อันไหนลง
อยู่ ประมาณ เบเกอร์
นั่นแหละ
แถวบ้านนอกเราจะเรียกอะไรนะ
คัทเอาท์
คัทเอาท์
ไม่ผมจะตะโกนลงมาเหรอ
ได้
คือยังไฟบ่พอครับ
<laughs> ไปแบบพอ
คัน
คนเนี่ยคนพอปะครับ
คนบ่พอคันคนบ่พอหัวลอยจังได นี่คนบ่พอหัวลอยจังซี่ นี่ พี่น้องไฟบ่พอคือจังไดวะมันเป็นกระพริบไหมครับปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ก่อน
ปิดก่อน
พี่น้องเกิดปัญหาใหญ่แล้วครับมืดอึมครึมเลยบัดนี้ เสียบปลั๊กไฟมีหัวเสียงกิ่ง
เสียบไหมเสียบไหมมึงนี่
ปล่อย
ไม่ถ้าเสียบไปแล้วมันก็ไม่
จะตัดกัน ใช่มันตัดกัน
คือเป็นเสียงกิ่งไหนๆวะเสียบไฟเสียบปลั๊กไฟไหม
แล้วถ้าเสียบไปแล้วแล้วมันเป็นไรปะ
ไม่เป็น
ก็เสียบไปแล้วมันก็ไม่เป็นไรไง
เป็นพออย่างวะอับดุลบ่
อับดุล
ไม่ลองเสียบดิเดี๋ยวฉันจะไปกดกิ่ง มันจะดังปะ
ไม่ดังแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นสวิตช์แทน ปลั๊กไฟเป็นสวิตช์แทน
นี่เป็นสวิตช์จริง
อ๋อถ้าใครจะมากดกิ่งหน้าบ้านก็ต้องมากดปลั๊กไฟ
มาเสียบไง
ปล่อย
<laughs> ต้องมาเสียบปลั๊กไฟแทน
เอาออก เอากิ่งค้าง
ไหนลองอ๋อกลัวกิ่งพัง ถ้าเสียบคาไว้ก็คือกิ่งจะพัง
เห็นไหมช่าง
แล้วปลั๊กไฟอันนี้คือพี่นายทำไว้ทำอะไร
เอาไว้ให้เสียบปลั๊กนี่ไง
ปลั๊กชาร์จแบตชาร์จอะไรตรงนี้
สวยละแล้วทำไงอ่ะ ก็เสียบไม่ได้
เดี๋ยวแก้ข้างใน อ่ะเสียบเหมือนเดิมเดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อน
นี่พี่น้องเกิดปัญหาไงล่ะครับ นายช่างต่อผิดสาย ไปต่อสายอับดุลของมืดเลยบัด
เสียบอันนั้นดินี่มาเสียบอะไรตรงนี้ เสียบสายข้างล่าง
มืดหมดเลยครับบัด
นี่
นี
เอาเหาะชิ้น่เลย
อับดุลเขาแล้วครับ
หัวแล้วครับ
บอกแล้วอย่าลองอย่าลอกอ่ะโดน
เอาแก้ไขไหมแก้ไขไหมเฮ้า แหมเขียนเรื่องไอ้ช่าง
<laughs> กิงเสยอ่ะโอ้นั่นกิง
เป็นจริงเด้งไหนวะ
ร้อนที่ว่า
นี่ครับพี่น้องปลั๊กไฟไหมครับต่อปลั๊กไฟไปไหมครับเสียบปลั๊กไฟเข้าไปเป็นเสียงจริงตุ้งลิงตุ้งลิงไหมครับเสียงจริงหนาบ้านไหมครับ
<laughs> ร้อนเสีย
แปลกครับสีเราเอาคาราลงอีกวะ
เอาลง
เอาลงตอนนี้เลยเหรอ แม่
ถ้าไม่เอาลงแล้วเขาจะทำได้ไงล่ะ
โอเคครับพี่น้องเอาพี่น้องค่อยเราเบิ่งเราชมไหมได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวซอยสร้างแก้ไขสถานการณ์กันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหูสาเหตุแล้วครับพี่น้อง เป็นหยังไฟคือกระพริบ เป็นหยังเสียบสวิตช์เขาเป็นเสียงกิ้งครับ นี่ครับ เสียบเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นี่คือสายไฟที่โครงการนะครับของบ้านนะครับผม เห็นไหมครับ สามเส้นใหญ่ๆครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการครับ มันอยู่ข้างในนี่ครับเบิ้งครับ เห็นไหมครับจีดีอยู่หน่อยๆครับ ผมว่ามันชนวนบังไฟไหมที่แรกไหม แต่ว่าชนวนบังไฟง่ายๆกว่านี้ครับพี่น้องหาบ่เห็นพี่น้องเกือบพอนี่ตัวปัญหามันอยู่ข้างในครับ น้อยๆครับเห็นไหมครับ โครงการเพิ่นเฮ็ดไว้จังไหนบุนี่ เวลาสิต่อไฟข้างบ้านจังซี่มันก็ลำบากแหละครับเห็นบ่ครับ ปัญหาใหญ่ไม่ช่างปัญหานี้ถือว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ตรงที่มันสั้นนี่แหละ
มันสั้นแล้วมันต้องต่อยากแล้วก็ต้องให้
ใช่
มันต่อยากแล้วก็ต้องต่อแล้วต้องปลอดภัยต้องใช้งานได้ถาวรจังซี่นะครับพี่น้อง คันเฮ็ดแบบอารมณ์อร่วยมันก็ แล้วเลยแหละแต่ว่า คันเฮ็ดให้ถาวรเนาะพี่น้องเนาะ มองนี่ผมเคยเอาสร้างมาแก้ไขหลายเทื่อแล้วครับตั้งแต่สมัยแบบ ผมซื้อบ้านนี้ไม่หรอกกิ่งมันพังครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสร้างเขาจะตัดให้สั้นปานนี้ครับนี่บ่เหลือไว้ให้เลยครับพี่น้อง บ่เหลือไว้ให้เลย นิดเดียวเอง
ทำไมมันทำไปสั้นอย่างวะ ตอนมาทำแก้ครั้งแรกอะทำไมมันไม่ต่อให้ออกมายาวๆกว่านี้วะ เนี่ยต้อง แล้วทีเนี้ย
ค่อยเสียบ
ลูกบ้าน ปัญหาของลูกบ้านไหน
อยู่บักในเลย
ทำยาก
คันบ่ว่าสิมาเฮ็ด สวนอยู่ข้างเฮียนสิมาต่อไฟจังซี่บ่ฮู้เด้ครับพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้สั้นเหลือไว้สั้นขนาดนี้ครับ ปัญหาใหญ่เลย ยากคักบาดนี้มึงบ่หยัง ทั้งยุงกัดทั้งเดือก ทะลุต้นสร้างแท้น้อเนาะ ลูกมือใส่ลูกมือเดี๋ยวลูกมือเห็นหยังทั้งนี้ มึงลูกมือ ลูกมือมาลักกินเขาพี่น้อง ลูกมือมาลักกินเขาอยู่ไหม มี ว่ามันเสียไปใส่ กินเขาที่
ครับ ตำหุ่งครับ
โอ
ปิ้งป้ลาแดก ตำหุ่งกับปิ้งปลาแดก
ที่ แซ่บปะ
สุดยอดครับมหาศาล ฝีมืออ้ายนั่นแหละครับ
กลัวมันเสียงแมวที่แรกกลัวมันแมวหาลักอันมาหากินของไหม กุกกักกุกกักอยู่ไหม
ว่า จนได้ดูดนิ้วแล้วตำหุ่ง
มี มันที่แซ่บหลาย เป็นเอ็นเดี๋ยวนี้สร้างกำลังคิดหนักเลยข้างเฮียน มีความเห็นว่าไหนครับสร้างโครงการเขาเจ้ามาเฮ็ด ถิ่มไว้
อ๋อ สำหรับสร้างนี่ผมว่าเรานี่แก้ปัญหาได้ครับ พอเรา สุดยอดแล้วครับในหมู่บ้านเนี่ย
แม่นบ่
แล้วที่หนึ่งครับ
พี่นายเห็นบ่
ครับ
เอาเราสร้างโครงการเขาเจ้ามาเฮ็ดไว้จังซี่เขาเจ้าบ่คิดว่าสิอ้ายสิต่อเติมหยังซี่ติ
อันนี้ทางโครงการนี่ก็ขี้ไล่อยู่ครับเพชรไว้
แม่นบ่
ขี้ไล่อยู่
มี มันสำคัญกับอัน ชนวนบั้งไฟไหม เหลือไว้อ้อเหาะไหม
สายสั่นบ่ครับ
สั่น เหลือไว้ถ้าอ้ายสั่นคักอีหลีเบิ่งสร้างปวดหัวเลย
นี่แหละเขาเอิ้นว่า คาดบ่ถึงนะครับ สายสั่น
นี่ เออสายสั่นเข็มขัด คือยังเข็มขัดขาดบ่ถึงนี่เนาะ
<laughs>
เอากินเข้าไปเด้อ โอ้ยว่ามันแมวที่แรกพี่น้องเสียงกุกกักกุกกักอยู่หลังครัว เลยย่างมาเบิ่งน่ะดอก เฮ้ยแท้มันคนสำพ่อหาบ่เห็นเลยแม่จักว่าไปไส นายช่างพุ่นแม่นลูกน้องไหมนั่งกินข้าวอยู่ไหม
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
ที่แรกข่อยว่ามันแมวไหมเสียงอยู่ในครัวกุกกักกุกกักนี่ย่างข่อยเบิ่ง
เสียงว่าดุนนิ้วพร้อมมาเลย เสียบหลาย
แซ่บหลายพะนะว่า เป็นในต่อได้ไปไฟเขาทั้ง
ยัง
ยังอยู่สั่นครับ
ยังอยู่
เอา ไว้เบิ่งรับชมให้กำลังใจสร้างไปเรื่อยเด้อครับ ได้แล้วครับต่อออกมายาวเลยบัดนี้ว่า นายสร้างเฮาฝีมือดีครับพี่น้องมึงนี่เป็นหยังต่อออกมาจากในได้พันผ่าเต็บ เกี่ยยาวกี่เสียวยาวปานไหนบัดนี้เอา
ตัดซ้ำ
ตัดซ้ำ
ยาว
ตัดเลย
ยาวโพด
ยาวจนได้ตัดออกบัดนี้คือเบิ่ง ส่วนที่เฮ็ดได้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับผม
สายไฟตรงนี้
รถคันนี้ไปแล้ว
อ่ะกำลังขันพี่น้อง เบิ่งทางนี้กำลังต่อไฟอีก พี่น้องรอเบิ่งความสวยงามเลยพี่น้องเด้อ คันบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเช้าตอนละ แต่มื้อนี้เบิ่งคงสิแล้วมื้อนี้อยู่ดอกขนาด มองนี้แฮงยากคัก นายสร้างบอกว่าพักบ่ คันพักมื้ออื่นเช้าจังเฮ็ดแต่เช้า เอามื้อนี้แหละพะนะว่าเอาให้มันแล้วมื้อนี้แหละพะนะ
พูดทำไม